สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับพอดีมีการ์ดอัปเกรด พอดีมีการ์ดอัปเดตมานะครับผมของกลุ่มก้อนกลุ่มก้อนหนึ่งนะครับไอ้พวกเนี้ยผมไม่ค่อยเรียกว่าเขาเป็นซีรีส์เท่าไหร่นะคือเป็นพวก บัสเตอร์โหมด นั่นเองครับ บัสเตอร์โหมด เป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็จะเป็น Assault Mode นะซึ่งผมเคยทำไปแล้วนะครับพวกมอนสเตอร์แนวแบบว่า บัสเตอร์โหมด นะครับ บัสเตอร์โหมด ก็คือที่ว่าหลักๆเนี่ยตัวต้นนะครับมันจะเป็นมอนสเตอร์ synchro นะครับและคราวนี้พอแปลงเป็น บัสเตอร์โหมด ปั๊บมันก็จะกลายเป็นมอนสเตอร์การ์ดส้มนะครับหรือก็คือเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์นะพวกมันก็จะมีการล็อกไว้อยู่แล้วนะครับว่าตัวนี้จะเป็น บัสเตอร์โหมด ของตัวนี้นะครับอ่ะอย่าง Stardust Dragon อย่างเงี้ยมันก็มีตัว บัสเตอร์โหมด ของมันด้วยโดยที่ว่าเมื่อตอนประมาณตุลานี้นะครับผมมันก็มีแพ็กการ์ดใหม่นะชื่อว่า Burst Protocol ครับก็จะมีการ์ดใหม่ๆมาเรื่อยๆแล้วผมก็สแกนดูเออมันก็มีพวกการ์ด บัสเตอร์โหมด เข้ามาซึ่งวันนี้คัดเป็นเฉพาะการ์ดใหม่นะครับที่ผมยังไม่เคยทำนะมีการ์ดแค่ห้าใบเท่านั้นเองครับเออจำนวนไม่เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวเราก็มาคุยกันที่เป็นการ์ดใหม่นี่แหละแล้วก็วิเคราะห์กันสักหน่อยนึงว่ามันจะมีเอฟเฟกต์น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนด้วยโดยมาเริ่มที่ตัวแรกเป็นตัวนี้นะครับผม Crimson Blader Buster Mode ครับ Crimson Blader Buster Mode เป็น Monster Effect ธาตุไฟเผ่านักรบเลเวลสิบพลังโจมตี สามพันสามร้อย ป้องกัน สามพันหนึ่งร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับผมมันเขียน text card เหมือนกับ Monster Buster Mode หลายๆใบเอฟเฟกต์ก็จะเขียนประมาณว่าการ์ดใบนี้ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้เราจะต้องอัญเชิญด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ด Buster Mode เท่านั้นครับซึ่งการ์ด Buster Mode ถ้าใครไม่เคยเห็นก็เป็นการ์ดใบนี้โดยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็จะมีสามอย่างให้เราได้ใช้งานกันนะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยคือเราสามารถที่จะเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือโชว์ให้อีกฝ่ายหนึ่งดูนะครับเสร็จแล้วให้เราเลือกการ์ด Buster Mode หรือเป็นการ์ดที่มีคำว่า Buster Mode อยู่ใน text ของการ์ดนะครับเอาการ์ดที่เข้าเงื่อนไขเนี่ยจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือเสร็จแล้วเอาการ์ดใบนี้กลับเข้าไปใน deck ครับซึ่งตัวมันก็ถ้ามองอย่างเงี้ยนับว่าเป็นตัว support Buster Mode ตัวอื่นๆได้ด้วยนะครับคือตอนที่ผมทำ Monster Buster Mode เนี่ยมันจะมีการแบ่งหมวดนะครับว่าเป็น Monster ตัว Buster Mode เลยที่มีการอัปเดตตัวของมันเองเนี่ยมาจากพวกแบบ Monster ที่เป็นตัว synchro นะครับแล้วทีนี้มันก็จะมีพวก Monster ที่ไม่ใช่ Buster Mode นะแต่ว่าเล่นกับเรื่องของการ Search Buster Mode การเอา Buster Mode กลับมาใช้วนๆไปอะไรพวกนี้ในกรณีที่ว่าเราเล่น Monster Synchro แล้วก็มี Buster Mode อาจจะสัก สองสาม ตัวอะไรพวกนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมอ่าซึ่งตัวนั้นมันก็มีการ์ดประมาณนั้นอยู่ครับแล้วการ์ดใบนี้มันก็ดูจะแบบมีการ support ในจุดนั้นได้แค่เอาเอฟเฟกต์ที่ว่าตัวมันเองเนี่ยใช้เป็นตัวโชว์จากบนมือให้อีกฝ่ายหนึ่งดูเสร็จปุ๊บเราเอา Buster Mode ขึ้นมือได้แล้วตัวมันเองต้องกลับไปใน deck อย่างเงี้ยมันก็ตีความได้แหละครับว่ามาเพื่อแบบให้ใช้ Buster Mode กับการ์ดใบอื่นไปอะไรอย่างงี้เนาะและเอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือว่าถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาจาก Extra Deck เป็นตัวที่เลเวลห้าขึ้นไปนะครับ มอนสเตอร์ที่อยู่ในเงื่อนไขเนี้ยของอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ได้ครับผมอู้อันนี้บอกได้เลยว่าเอฟเฟกต์โคตรโหดคือถ้าเกิดว่าใครแบบว่าติดตามพวก Buster Mode มานะครับน่าจะพอ get ว่าพวก Buster Mode เนี่ยมันจะมีการว่าด้วยเรื่องของเอฟเฟกต์อาจจะมี keyword บางอย่างที่อ้างอิงกับตัวตั้งต้นนะครับอ่ะถ้าอย่างเป็นตัว Crimson Blader ตัวเนี้ยผมพูดให้ฟังคร่าวๆก็ได้ครับว่าตัวตั้งต้นของมันนะจะมีเอฟเฟกต์ว่าถ้ามันทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งจากการต่อสู้ไปได้ใช่ไหมครับใน turn ต่อไปของอีกฝ่ายนะอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ทั้งแบบปกติแบบพิเศษที่มีเลเวลห้าขึ้นไปได้คือถ้าเป็นตัวตั้งต้นเนี่ยมันจะออกเป็นแนวว่าบล็อกการอัญเชิญของอีกฝ่ายหนึ่งใน turn หน้านะครับแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยไม่ได้บล็อกการอัญเชิญครับแม่งบล็อกเอฟเฟกต์เลยนะอีกฝ่ายหนึ่งเอฟเฟกต์เป็นหมันใช้งานไม่ได้ด้วยประการฉะนี้ครับ keyword ที่เหมือนกันก็แค่เลเวลห้าขึ้นไปก็เท่านั้นเนาะและเอฟเฟกต์ที่สามของการ์ดใบนี้นะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายลงสุสานไปเมื่อไหร่ปุ๊บให้เราเอา Crimson Blader หนึ่งตัวจากในสุสานของเราอัญเชิญแบบพิเศษขึ้นมาบน field ครับผมและการ์ดใบต่อมาไม่น่าเชื่อครับผมไอตัวนี้ Junk Warrior Buster Mode ครับ Junk Warrior Buster Mode เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวลเจ็ดพลังโจมตี สองพันแปดร้อย ป้องกัน หนึ่งพันแปดร้อย ครับถ้าเป็นผมผมจะนิยามแบบนี้ครับว่าไอ้ Junk Warrior เนี่ยนะครับมันก็เป็นการ์ดที่ยูเซเขาใช้บ่อยเนาะในภาค ไฟว์ ดี แต่ว่าในส่วนของการเป็นการ์ดที่มาเป็นทางการเรื่อยๆแบบนี้นะครับมันก็ดูมีความเป็นลูกรักอยู่เหมือนกันเนาะที่เหมือนกับว่ามีการเติบโตในฐานะการ์ดทางการใส่เข้ามาใหม่เรื่อยๆแบบนี้ครับทั้งๆที่แบบภาค ไฟว์ ดี มันตั้งแต่โอ้โหสิบกว่าปีที่แล้วนู่นนะนะแล้วก็ Junk Warrior ยังไม่หยุดการเติบโตครับผมยังมีการ์ดใหม่ๆมาให้เราใช้งานด้วยประการฉะนี้ครับซึ่งอย่างที่บอกว่าตัว Junk Warrior เนี่ยดั้งเดิมมันเป็นมอนสเตอร์ synchro อยู่แล้วนะครับแล้วพอเป็นตัว Buster Mode ปุ๊บวิธีการอัญเชิญก็ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้เราต้องใช้ Buster Mode เป็นเอฟเฟกต์ในการอัญเชิญตัวของมันลงมาครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งของตัวมันนะครับผม เอฟเฟกต์นี้อย่างชอบคือพลังโจมตีของการ์ดใบนี้นะครับมันจะเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน คูณจำนวนมอนสเตอร์ Buster Mode ที่อยู่บน field ของเราครับและถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งและมอบความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ความเสียหายจากการต่อสู้นั้นตัวเลขจะกลายเป็นสองเท่าครับผมบ้าบอคือแค่ว่ามีมอนสเตอร์ไอตัว Buster Mode ตัวอื่นอยู่บน field เป็นเพื่อนอย่างนี้แล้วตัวของมันก็เพิ่มพลังได้มหาศาลแล้วใช่ไหมและยิ่ง damage จากการต่อสู้เป็นสองเท่าด้วยแบบนี้ถือว่าน่ากลัวเป็นอย่างยิ่งครับซึ่งไอเอฟเฟกต์การเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยตัว Junk Warrior ตั้งต้นมันก็มีอยู่แล้วแต่อันนั้นจะเป็นการเพิ่มพลังด้วยการอ้างอิงพวกมอนสเตอร์ที่มีเลเวลไม่เกินสองนะครับเออส่วนตัวเลขก็จะเป็นเลขรวมนะครับไม่ใช่กำหนดเป็นตัวเลข หนึ่งพัน อะไรขนาดนี้เลยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ต้องย้ำสักนิดหนึ่งนะครับถ้าลองดูเอฟเฟกต์โดยละเอียดนะเขาเขียนว่า Monster Buster Mode บน field นะครับไม่ได้เขียนว่า Buster Mode ตัวอื่นบน field เพราะฉะนั้นแล้วตัวของมันที่มีพลังโจมตีตั้งต้นอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ถ้ามันยืนอยู่บน field ด้วยเอฟเฟกต์ของตัวมันเองพลังโจมตีก็จะกลายเป็น สาม มพันแปดร้อย โดยปริยายครับ และเอฟเฟกต์ที่ สอง ของการ์ดใบนี้นะครับคือการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field นะจะไม่รับเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งที่มีการใช้เอฟเฟกต์มาครับ และเอฟเฟกต์ที่สามเอฟเฟกต์แนวร่วมๆของพวกมอนสเตอร์ Buster Mode นะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายปุ๊บเราสามารถที่จะเลือก Junk Warrior หนึ่งตัวจากในสุสานของเราเอามอนสเตอร์ตัวนั้นกลับเข้าไปใน Extra Deck ครับผมอ้าวคือเป็นการเอากลับเข้าไปใน Extra Deck เป็นกิมมิคของมันนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ก็จะมีประโยคว่าพอเราเอากลับจาก Extra Deck อันนั้นเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็อัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นจาก Extra Deck ลงมาในฐานะของการอัญเชิญ synchro ครับ ซึ่งอันเนี้ยถูกแล้วนะครับกับการที่ว่าตัว Junk Warrior มันมีเงื่อนไขในเอฟเฟกต์การ์ดของมัน ว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญ synchro ได้เมื่อไหร่พลังโจมตีของการ์ดใบนี้จะไปเพิ่มขึ้นตามผลรวมพลังโจมตีมอนสเตอร์ที่เลเวลไม่เกิน สอง ที่อยู่บน field ของเรานะครับเพราะถ้าเกิดว่าเอฟเฟกต์ที่ สาม ของ Junk Warrior Buster Mode นะครับมันเขียนว่าถูกทำลายไปปุ๊บแล้วเราจะอัญเชิญ Junk Warrior แบบพิเศษจากสุสานขึ้นมาเอฟเฟกต์เพิ่มพลังดั้งเดิมของตัว Junk Warrior ก็จะไม่ทำงานนะครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Night Wing Priest ครับผม Night Wing Priest เป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุลมเผ่าจอมเวทเลเวลแปดพลังโจมตีป้องกัน สองพันห้าร้อย การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งตัวขึ้นไปครับซึ่งก็ชัดเจนนะว่าตัวที่เป็น Buster Mode ใหม่มีแค่ สอง ตัวเมื่อกี้ครับผมที่เหลือก็จะเป็นการ์ดที่เล่นกับเรื่อง Buster Mode ก็ว่ากันไปเนาะโดยที่ว่าการ์ดใบนี้มีอยู่สองเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์แต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียงแต่ละครั้งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษได้สำเร็จนะครับให้เราเลือก Buster Mode หนึ่งใบที่อยู่ใน deck อยู่บนมือหรืออยู่ในสุสานก็ได้ครับผมเอามาเซตไว้ที่ field ของเราครับโดยที่ว่า turn ที่มีการเซตการ์ดการ์ด Buster Mode ก็จะสามารถหงายหน้าใช้งานใน turn ที่มันถูกเซตแบบนี้ได้เลยครับและเอฟเฟกต์ที่สองของ Night Wing Priest นะครับนั่นก็คือทิ้งการ์ดจากบนมือไปหนึ่งใบเสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์หนึ่งตัวที่มีการเขียน Buster Mode อยู่ใน Text Card ของมันนะครับเลือกมอนสเตอร์ที่เข้าเงื่อนไขนี้หนึ่งใบจากใน deck เอาเพิ่มขึ้นไปบนมือหรืออัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field และใน turn นั้นถ้าเกิดว่าเราจะมีการอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck เราอัญเชิญได้เฉพาะตัวที่เป็น synchro เท่านั้นนะครับและการ์ดไปต่อมาการ์ดใบนี้คือ Buster Richer ครับผม Buster Richer เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุมืดเผ่า Undead เลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย ป้องกันศูนย์การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันมีอยู่ สาม อย่างครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งใช้งานได้ turn ละครั้งนะครับนั่นก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติ หรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จเสร็จแล้ว เราสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่า Undead หนึ่งตัวที่มีเลเวลไม่เกินสี่หรือมอนสเตอร์ที่มี Buster Mode อยู่ใน text ของการ์ดเลือกมอนสเตอร์ที่เข้าเงื่อนไขนี้ทั้งหมดนั่นแหละครับเลือกจากสุสานนะแล้วก็อัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ครับเอฟเฟกต์ที่สองก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field จะถูกใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro นะครับเราสามารถใช้ไอ้ตัวเนี้ยเป็นมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner ได้ด้วยครับผมอ่าก็ตัวมันเองเป็นมอนสเตอร์ tuner นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้วยเงื่อนไขมอนสเตอร์ synchro ที่เรามักได้เห็น ว่าใช้ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner ไอตัวนี้ก็สามารถไปอยู่ในโหมดที่เป็น non tuner ได้นั่นเองครับและเอฟเฟกต์ที่ สาม ใช้งานได้ turn ละครั้งนะครับนั่นก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกใช้เป็นวัตถุดิบ synchro และถูกอัญลงสู่สุสานไปปุ๊บเราสามารถที่จะเลือกการ์ดที่ชื่อ Buster Counter หรือ Buster Slash หนึ่งใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายแล้วครับผมการวิวัฒนาการต่อสู้ตัดสิน Buster Zone ครับผมการวิวัฒนาการต่อสู้ตัดสิน Buster Zone เป็นการ์ดเวทมนต์ field โดยการ์ดเวทมนต์ field ใบนี้มีอยู่สามเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยเป็นเอฟเฟกต์การเปิดใช้งานครับเมื่อเปิดใช้งานแล้วให้เราเอาการ์ดที่มีคำว่า Buster Mode อยู่ใน Text Card นะครับเลือกจากใน deck หรือจากสุสานเอาเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับก็สมแล้วที่เป็นการ์ดกลุ่มแก๊งของ Buster Mode โดยตรงนะครับเป็นการ์ดเวทมนต์ field เบอร์นี้ใช้ปุ๊บก็เอาฤกษ์เอาชัยครับผมเอาการ์ดที่มีคำว่า Buster Mode ในชื่อขึ้นมือได้ง่ายๆแบบนี้ครับและเอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดใบนี้ก็คือว่า turn ที่เรามีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษตัวที่เป็น Buster Mode นะครับ turn นั้นเนี่ยไอมอนสเตอร์ตัวนั้นจะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดและไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้และเอฟเฟกต์ต่อมาเอฟเฟกต์สุดท้ายนะครับนั่นก็คือว่าจ่าย Life Point สองพัน ครับผมพอจ่าย Life Point แล้วนะครับ turn นั้นจะใช้งานเอฟเฟกต์นี้ได้ครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือถ้าเราจะมีการใช้งาน Buster Mode ซึ่งโดยปกติเวลาจะอัญเชิญ Buster Mode นะครับเราจะต้อง release ไอตัว Monster Synchro จากบน field ของเรานะเสร็จแล้วก็จะอัญเชิญ Monster ตัวที่เป็น Buster Mode ได้ใช่ไหมครับโดยที่ว่าไอ้การ์ด Buster Zone นี้จะเป็นทางลัดอย่างดีที่ว่าเราไม่ต้องส่ง release จากบน field นะครับเราสามารถส่งจาก Extra Deck โดยตรงลงสู่สุสานไปได้เลยนะครับก็เหมือนเป็นการ release จาก Extra Deck นั่นแหละเนาะเสร็จแล้วเราก็อัญเชิญตัว Buster Mode ลงมาได้ตามปกติครับเออเป็นการอัญเชิญทางลัดที่ชอบนะครับสมแล้วที่เป็นการ์ด support ที่เพิ่มมาอีกทีหนึ่งสำหรับพวก Buster Mode ใครที่ชอบ Buster Mode อยู่แล้วนะครับก็แนะนำอย่างยิ่งสำหรับการ์ดใบนี้นะฮะก็หมดไปนะครับผมสำหรับการ์ดอัปเดตที่เป็นของ Buster Mode นะครับมีแค่ห้าใบแต่ว่าเออเรื่องให้คุยเรื่องให้วิเคราะห์สำหรับการ์ดใหม่ๆที่มันเชื่อมโยงกับซีรีส์ที่เคยมีมาอย่างเงี้ยก็ถือว่าเยอะแยะอยู่นะครับก็พูดคุยให้ฟังกันไปประมาณนี้แล้วใครฟังแล้วมีไอเดียอะไรมีข้อมูลอะไรยังไงเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์พูดคุยเสริมกันเข้ามาได้ก็จัดกันเข้ามาเลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในจักรวาลการ์ดยูกิโอคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ